เชฟจอมหอมครัวนี้มาสอนทำลูกตาลลอยแก้วครับ ดับร้อนคลายร้อนได้ดีนั่นแหละครับ ช่วงนี้อากาศโหดขนาดนี้นะครับ มาทำอะไรหวานๆชื่นใจกินกันครับ เริ่มด้วยนำลูกตาลมา 700 กรัมนะครับ มาปอกนะครับ เชฟใช้เป็นช้อนสั้นนะครับ มาคว้านเปลือกออกตามภาพเลยนะครับ ทำง่ายครับ วันนี้เชฟซื้อมาลูกตาลราคาโลละ 90 บาทนะครับ แถวบ้านเชฟ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไง ยังไงบอกกันมาหน่อยนะครับ แพงไหมครับ ปอกเสร็จนะครับนำไปล้างครับทำความสะอาด แล้วก็นำมาหั่นเป็นแว่นๆเลยครับ ตั้งหม้อนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไป 1,000 ml หรือ 1 ลิตรนั่นเองนะครับ ใส่ใบเตยลงไป ใช้ใบเตย 10 ใบนะครับ น้ำตาลทราย 500 กรัมครับ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชานะครับ ขนมหวานเนี่ยควรจะตัดเกลือลงไปด้วยนะครับ เพิ่มความเข้มข้นขึ้นนะครับ ใส่ลูกตาลของเราไปเลยครับ ช้อนฟองเพื่อให้น้ำของเราใสดีนะครับ เชฟก็จะเคี่ยวต่อไปด้วยไฟกลางนะครับ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ ใส่ขนุนลงไปนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ หวานหอมชื่นใจแน่นอนครับ ว้าว ลองทำกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูหวานชื่นใจไม่ยากเลยครับ คลายร้อนดับร้อนได้เลยนะครับ โอ้โห น่ากินมากๆครับ ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยเนี่ย